ถ้าสมมติว่าสื่อเชียร์รัฐบาลอยู่บ้างเนี่ยก็แสดงว่าเคยรัฐบาลก็มีส่วน แต่ว่าพอดูสื่อทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีเชียร์รัฐบาลเลยไง แล้วพรรคการเมืองเขาก็ไม่เชียร์ แล้วก็ทำเป็นภาพนะว่า ต่อไปเนี่ยจะไม่เลือกพรรคการเมืองแล้ว
อืม
นะแต่ถ้าจะเลือกก็ที่จะเลือกต่อไปก็คือเลือกพรรคกู้ภัย ไอ้พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยเขาไม่เลือกเขาให้คะแนนกู้ภัยไง
จะดีเหรอคะ ค่ะ
ผมเลยคิดว่าโอ้นี่ถ้าผมกลับไปการเมืองผมจะตั้งพรรคนี่แหละ
อืม
พรรคกู้ภัยโดยเทพไทยไข่กระดก เนี่ยผมว่าหาเสียงว่าชนะแม่ผมว่าถล่มทลายนะคะแนนนะ
ก็ต้องไปแข่งกับคุณอภิสิทธิ์สิ
ฮะ อ๋อไม่เป็นไรก็ต่างคนต่างแข่งก็เยอะแยะไปคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุรนันท์นามสกุลเดียวก็ยังอยู่คนละพรรคเลย
อ๋อ
ผมแค่เพื่อนกันอยู่คนละพรรคไม่เป็นไร ผมว่าผมกินขาดไอ้พรรคที่ไปแสดงอะไรเขาเรียกว่าแสดงละครคุณธรรมอะไรเนี่ยนะ
อ่ะ เออ
ผมว่าเจ๊งพรรคกู้ภัยไข่กระดกนี่แหละ
หนูจะไม่เข้าร่วมก็ต้องนามสกุลเนี่ยแหละ
ไม่เอาจริงๆนั้นน่าจะชอบนะ